ก่อนที่ในเวลาต่อมา หาอะไรนะบ้านท่านข้าหลวงลีบีอย่างนั้นหรือ ใช่ บ้านท่านข้าหลวงลีบีขอให้เจ้าน่ะไปทำงานให้นางข้าตอบแทนอย่างงามซะด้วยแต่ว่าข้าน่ะอายุน้อยกว่านี้สักสิบปีแล้วก็ตัวข้าน่ะคงไปแน่นอนเลย ท่านน่ะบอกให้ข้าน่ะไปทำงานที่บ้านลีบีเพราะอะไรงั้นเหรอ แต่ว่าข้าน่ะช่วยท่านที่โรงเตี๊ยมนี่น่าจะดีสักกว่านะ เอานะข้ารู้ข้ารู้แต่ว่าเจ้าน่ะจะทำงานที่นี่ไปตลอดไม่ได้หรอกนะรู้ตัวใช่ไหมล่ะ เมื่อวันก่อนก็ได้ยินแขกพวกนั้นน่ะดูถูกเจ้ามันทำให้ข้าน่ะเจ็บปวดใจมากเลย เออเออเรื่องนั้น มันเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่ชอบดูแคลนคนก็เท่านั้นเอง และยิ่งไปกว่านั้นนะเจ้าน่ะไม่ได้ถูกภาพวาดนั่นครอบงำอีกต่อไปแล้วและเจ้าก็ยังฉลาดหลักแหลมอีกด้วย เจ้าควรแสดงให้ท่านแม่ของเจ้าได้เห็นด้วยนะว่าเจ้าน่ะได้กลายเป็นคนที่มีเกียรติคนหนึ่งแล้ว เออเอ๊ะ ท่านพ่อ ท่านน่ะพูดถูก ข้าน่ะควรจะเป็นภาระของพวกท่านต่อไปไม่ได้แล้ว เอ้ย ตอนนี้สัมผัสของข้าก็กลับมาแล้วด้วยข้าควรจะทำให้พวกท่านเห็นว่าข้าน่ะรับผิดชอบตัวเองได้ ก่อนที่ท่านแม่นั้น จะป่วยไปมากกว่านี้ ข้าเข้าใจแล้วขอรับท่านพ่อข้าจะไปที่บ้านของท่านข้าหลวงลีบี ข้าน่ะจะเป็นลูกชายที่ท่านพ่อกับท่านแม่นั้นต้องภูมิใจ เฮ้โอ้มุนลูกพ่อเจ้าน่ะเป็นลูกชายที่รู้จักหน้าที่จริงๆนั่นเนี่ยนะ <laughs> ท่านพ่อท่านน่ะร้องไห้กับเรื่องไปเป็นเรื่องอีกแล้วนะขอรับหยุดร้องเถอะนะ ก็มันซึ้งนี่นา <laughs> ก่อนที่ในเวลาต่อมา บ้านของตระกูลข้าหลวงลีบี ฮ่านี่เจ้าน่ะมาทำงานชั่วคราวให้กับตระกูลของท่านข้าหลวงลีบีหรือนี่เออร่างกายปวกเปียกขนาดนี้เจ้าจะยกของอะไรได้ฮะ เออข้าน่ะยกอะไรได้บ้างเลยขอรับ ถ้างั้นสิ่งนี้น่ะพอจะพิสูจน์ให้ท่านได้เชื่อหรือเปล่าขอรับ ย่อยนี่เจ้าแข็งแกร่งมากสำหรับคนที่ดูปวกเปียกเช่นนี้นะเนี่ยเออเออก็ได้ก็ได้ข้าเชื่อแล้วข้าเชื่อแล้วปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เจ้าบ้าเอ้ย เฮ้ยข้าผ่านแล้ว <laughs> ง่ายอย่างกับปอกกล้วยแน่ เอ้ยตกใจหมดเลย เอาละคนใหม่ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ก่อนพรุ่งนี้พวกเราน่ะจะเดินทางไปที่โกยังพยอกดังนั้นอย่าได้ลืมเอาสัมภาระทั้งหมดมาด้วยนะ เอ๊ะ กำหนดออกเดินทางพรุ่งนี้แล้วหรือนี่ถ้าข้ามาช้ากว่านี้แล้วก็คงไม่ได้เข้าร่วมแน่เลยฮะ เจ้าน่ะบอกว่าเจ้าน่ะชื่ออูมุนอย่างงั้นสินะเส้นทางไปยังโกยงพยอกน่ะยังอีกยาวไกลนักรีบยกของกันก่อนเถอะ เออเออขอรับท่านซอ เนี่ยฮะ <laughs> แหมก็แบบนั้นแหละนะ เออฮะนั่นมัน ท่านนายหญิงที่ไปโรงเตี๊ยมของพวกเราเมื่อวันนั้นนี่นะ แต่ว่าคนที่เดินข้างๆนางเป็นใครกันแน่น่ะ อ๋อนั่นน่ะเป็นคนของฝ่ายคุณลุ้นน่ะสิเขาน่ะติดตามนางไปจนกว่าจะถึงโกยางพยอกเลยล่ะจะบอกให้ ฝ่ายคุณลุ้นอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์จีนวอนมะยองบอกกับข้าว่าเขาน่ะมาจากฝ่ายคุณลุ้นนี่นะ แต่ว่าข้าน่ะสงสัยเหลือเกินนะว่าท่านนายหญิงน่ะกลัวอะไรถึงต้องขอให้คนฝ่ายคุณลุ้นน่ะติดตามนางไปด้วยนี่มันชักจะทำแม่งทำแม่งอยู่นะเนี่ยนะเฮ้ยไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เออเอ๊ะ ทางที่ไปยังโกยางพยอกนั้นเต็มไปด้วยอันตรายอย่างนั้นเหรอ ก่อนที่กลับมาทางด้านของ นี่เจ้าหมายความว่ายังไงที่ต้องไปยังโกยางพยอกเพียงแค่ตัวเจ้าที่ได้งานนี้นะ อูมุนมันไม่อันตรายเกินไปหน่อยหรือ ถ้าเริ่มงานหลังจากที่พวกเขากลับมาจากโกยางพยอกไม่ดีกว่าหรือไง ไม่ได้หรอกขอรับท่านแม่พวกเขาน่ะบอกว่าจะจ่ายให้พิเศษถ้าพวกเราน่ะติดตามพวกเขาไปที่โกยางพยอกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็เป็นห่วงเจ้านะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกขอรับท่านแม่ตอนที่พวกเราไปถึงที่โกยางพยอกแล้วทุกฝ่ายก็คงจะอยู่ที่นั่นรวมไปถึงฝ่ายฮาวาซานด้วย ข้าน่ะกำลังจะบอกว่าบางทีข้าน่ะอาจจะเจอกับอูคังก็ได้นะขอรับเชเช่นนั้นหรืออ่ะข้าคงจะได้เจอกับอูคังในไม่ช้านี้แน่ งั้นเจ้าน่ะช่วยรับปากแม่สักอย่างนะอูมุน รับปากเจ้าว่าเจ้าน่ะจะไม่ต่อสู้ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนกับพ่อของเจ้าและน้องชายของเจ้า เขาทั้งคู่น่ะทำให้ข้ากังวลเป็นอย่างมากเลยนะ เฮ้ยนี่เจ้าน่ะกำลังรื้อฟื้นความทรงจำอันยาวนานอีกแล้วหรือนี่ตอนนี้ข้าน่ะไม่ได้สู้กับใครสักหน่อยนะ <laughs> ได้เลยขอรับท่านแม่ข้าจะไม่สู้กับใครท่านน่ะไม่ต้องกังวลนะขอรับและรอข้ากลับมาก็พอแล้ว ได้จ้ะ ขอบใจเจ้ามากเลยนะอูมุน ไม่นานเกินรอตัวข้าน่ะก็กลับมาแล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลและดูแลตัวท่านให้ดีเถอะนะขอรับท่านแม่ ก่อนที่ในเช้าวันต่อมานั้นตระกูลข้าหลวงลีบีออกเดินทางไปยังโซลคณะของพวกเขาประกอบไปด้วยคนประมาณถึงสองร้อยห้าสิบคน จำนวนของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่มากซึ่งไม่มีใครเชื่อว่าตระกูลที่กำลังสูญเสียจุดยืนนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายที่ตระกูลนี้จะได้รับโอกาสจากโชคชะตาและตอกย้ำความแข็งแกร่งของพวกเขา เอ้ยโอ้ยง่ายโอ้ยเอ้ยนี่อูมุนเจ้าไม่เหนื่อยบ้างเลยหรือไงเนี่ยไม่เห็นเหงื่อเจ้าออกมาสักหยดเลยอ่ะ อ่าต้องเป็นเพราะว่าข้าน่ะรู้สึกดีจริงๆแน่เลยขอรับ อ๋อเจ้ารู้สึกดีจริงๆอย่างนั้นเหรอ นี่น่ะเป็นครั้งแรกของข้าที่ได้มีโอกาสทำงานกับชนชั้นสูงและหาเงินไปด้วยนะขอรับ อ๋องั้นเองเลยเนี่ยความหนุ่มนี่มันดีจังเลยเนาะ เอาล่ะฟังทางนี้คืนนี้พวกเราจะตั้งแคมป์กันที่นี่ โอ้มุนข้ากระหายน้ำเหลือเกินเจ้าน่ะไปหาน้ำให้ข้าหน่อยสิ ได้เลยขอรับข้าด้วยนะ ของข้าด้วยให้ข้าด้วยล่ะข้าด้วย เอ้ยเดี๋ยวข้าน่ะจะยกถังน้ำอันใหญ่มาเลยก็แล้วกันนะขอรับเฮ้ยเยอะขนาดนี้แบกไปไม่ไหวหรอก ณ กระโจมของยอนชินฮยอน ข้ารู้สึกมั่นใจมากขึ้นตอนนี้ท่านมากับพวกเราด้วยนะโยมุนกวาง เป็นเกียรติของข้ามากเลยล่ะที่ได้รับสิทธิ์ในการร่วมเดินทางไปกับท่านด้วยตั้งแต่แรกแบบนี้ สำหรับคนของสำนักคุณลุ้นแล้วท่านเป็นคนที่ถ่อมตัวมากเลยนะพวกเรานะต้องขอให้พวกท่านนะดูแลพวกเราต่อไปด้วยนะ <laughs> ข้าแทบจะไม่ได้ถ่อมตนอะไรเลย ข้าน่ะ ได้รับเงินจำนวนมากพร้อมกับการปรนเปรอด้วยความหรูหราเช่นนี้ ข้าไม่รู้ว่าจะปฏิเสธไปทำไม แถมข้ายังมีความสุขจากการที่มีสาวงามอยู่ล้อมรอบตัวข้า มันดีมากกว่าตอนที่อยู่ในสำนักที่มีแต่ตาแก่อยู่รอบตัวเป็นไหนๆ ข้าน่าจะหาอะไรคลายเครียดตอนเช้าๆก่อนออกเดินทางนั่นเนี่ย อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยอนชิงฮยอง <laughs> ใครจะไปคิดแล้วว่าจะมีช้างเผือกอย่างนางซ่อนอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ด้วย ในสี่วันนี้ข้าจะต้องพิชิตใจนางให้ได้
อะฮะนั่นใครน่ะเขาไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยนะ เขาเป็นคนแบกสัมภาระคนใหม่เหรอ
เออเออหืม
โอ้โห เขายังเด็กอยู่เลยอย่างงั้นหรือไงนะแต่แต่ว่าเขาแน่นปึ๊กเลยเนาะเป๊ะมากอะ
เฮ้ย เอาละนะ
โอ้ยสุดยอดเป๊ะมากเลย
หนุ่ย นี่ข้าน่ะถูกเมินเพราะว่าเด็กยกสัมภาระหรือนี่มันจะถอดเสื้อผ้าโดยไม่รู้จักกาลเทศะแบบนั้นได้ยังไงช่างไร้การศึกษาเสียนี่กระไรหนุ่ย เออเออเอ๊ะ
เออเออ
หนุ่ยไอ้เจ้าสถุนหมานั่นแม้แต่ยอนชีฮยอนก็ยังไม่อาจจะละสายตาของนางออกจากเขาได้เลยหรือนี่หนุ่ยตอนแรกนะนางไม่คิดแม้แต่จะชายตามองมาที่ข้าเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห นายท่านแม้แต่สตรีสูงศักดิ์น่ะก็ไม่อาจจะละสายตาของนางจากเขาได้เลยดูสิ <laughs> นั่นสิเนอะ นั่นมันเด็กที่โรงเตี๊ยมนั่นนี่นะ ข้าน่ะคิดว่าเขาไม่ได้ฝึกฝนวรยุทธ์ซะอีกนะ เขามีร่างกายที่เหมาะสมกับการฝึกฝนวรยุทธ์มากเลย
เอาละประมาณนี้น่าจะพอแล้วล่ะ หนูยมันบังอาจขโมยความสนใจไปจากตัวข้าข้าจะปล่อยมันไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยข้าน่าจะต้องเห็นมันได้ขายขี้หน้าสักหน่อยแล้ว อี การโจมตีด้วยเข็มทะลวงร่างนี่ จะจะต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต ต่อหน้าสายตาของแม่นางพวกนี้